สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 29 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมภาคอีสานตอนบน จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดผ่านทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ กับมีฝนประมาณ 20-40% ส่วนลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะทำให้ภาคอื่นมีอากาศเย็นในตอนเช้า และก็เริ่มอุ่นขึ้นในตอนบ่ายค่ะ ภาคใต้มีฝนประมาณ 20% เน้นทางด้านฝั่งตะวันออก และคลื่นลมอ่อนกำลังลงด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศแปรปรวนค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ และในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ทุกคนที่อยู่บริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเช็คกันค่ะว่ามีฝนอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดไหนบ้างค่ะ ภาคเหนือในวันนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคกลางมีฝนนะคะร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออก วันนี้มีฝนค่ะ ส่วนมากก็อยู่บริเวณชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ 10 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูล และที่สุดท้ายค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย